เธอเป็นเพียงพนักงานเสิร์ฟธรรมดา ที่ทุกคนมองข้าม แต่เพียงคำพูดประโยคเดียว กลับทำให้มหาเศรษฐีผู้ยิ่งใหญ่ หันมามองเธอด้วยสายตาสั่นสะเทือนทั้งใจ เขาไม่เชื่อ ว่าเธอจะพูดชื่อของเขาได้ ชัดทุกเสียง ในภาษาจีน และคืนนั้นความลับที่ถูกซ่อนไว้กว่า 30 ปีกำลังจะถูกเปิดเผย ใครกันแน่คือ เธอที่แท้จริง และเหตุใดคำพูดเพียงคำเดียว จึงเปลี่ยนชีวิตของทุกคนไปตลอดกาลห้องอาหารหรูใจกลางเซี่ยงไฮ้ เสียงแก้วกระทบกันเบาๆดังก้องไปทั่วห้อง กลิ่นไวน์แดงและอาหารฝรั่งเศสลอยปนในอากาศ แสงไฟสีทองอบอุ่นสะท้อนบนผ้าปูโต๊ะสีขาว มีนาสาวเสิร์ฟชาวไทยเดินอย่างระมัดระวัง ถาดเงินในมือสั่นเล็กน้อยจากความตื่นเต้น เธอทำงานที่นี่มา2 ปีแต่ยังไม่มีใครจำชื่อเธอได้ สำหรับพวกเขาเธอเป็นเพียงเงาในฉากหรู โต๊ะหมายเลข9ในค่ำคืนนั้นพิเศษกว่าทุกครั้ง ชายสูงวัยในสูทสีดำสนิทนั่งอยู่ตรงกลาง เขาเป็นมหาเศรษฐีจากปักกิ่ง รอบโต๊ะเต็มไปด้วยนักธุรกิจผู้ทรงอิทธิพล เสียงพูดคุยเป็นภาษาจีนดังแผ่วเบา คำที่มีนาไม่ควรเข้าใจกลับชัดเจนในหูของเธอ เธอเคยเรียนภาษาจีนลับๆหลังเลิกงาน เป็นความลับที่เธอไม่เคยบอกใคร เมื่อเธอเดินเข้าไปเสิร์ฟไวน์ชายคนหนึ่งหัวเราะและพูดภาษาจีนกับเพื่อน เธอคงไม่เข้าใจเราหรอก เขาพูดพร้อมรอยยิ้มเยาะ มีนาก้มศีรษะแต่หัวใจเธอเต้นแรง จากนั้นเสียงของมหาเศรษฐีดังขึ้น ขอโทษนะใครเป็นคนเตรียมไวน์ขวดนี้ มีนารู้ว่าเป็นเธอ เธอก้าวออกมาช้าๆแต่มั่นคง ดิฉันเองค่ะ ชายคนนั้นหันมามองเต็มตา รอยยิ้มของเขาชะงักไปชั่วขณะ และในจังหวะนั้นเธอพูดออกมาเป็นภาษาจีน คุณหลิวเจิ้นหัวหวังว่ารสชาติจะถูกใจนะคะ เสียงรอบโต๊ะเงียบกริบ ทุกคู่ตาจับจ้องที่เธอ มีนาได้ยินเสียงหัวใจตัวเองดังในอก มือที่ถือถาดแน่นจนข้อนิ้วซีด มหาเศรษฐีเลิกคิ้วช้าๆ เสียงเขาแผ่วเบาแต่หนักแน่น เธอพูดชื่อฉันได้ถูกต้องทุกเสียง อากาศในห้องเหมือนหยุดนิ่ง กลิ่นไวน์กลับขมขึ้นอย่างประหลาด มีนาไม่รู้ว่าเป็นความกลัวหรือความภาคภูมิใจที่ทำให้มือเธอสั่น เขาลุกขึ้นจากเก้าอี้ ทุกสายตายังคงจับจ้อง และในเสี้ยววินาทีนั้น เขาก้าวเข้ามาใกล้ช้าๆ เสียงรองเท้าหนังของเขากระทบพื้นหินอ่อนอย่างเป็นจังหวะ ทุกคนเงียบจนได้ยินแม้แต่เสียงลมหายใจ มีนารู้สึกได้ถึงแรงสั่นสะเทือนบางอย่างในอากาศ เหมือนเวลาทั้งห้องถูกยืดออกทีละวินาที เธออยากหลบตาแต่ไม่กล้า ดวงตาของชายผู้นั้นลึกและนิ่งเหมือนทะเลที่ไม่มีคลื่น เขาหยุดอยู่ตรงหน้าเธอ ระยะเพียงพอให้เธอได้กลิ่นน้ำหอมอ่อนๆที่แฝงกลิ่นไม้จันทร์ เธอชื่ออะไร เขาถามเป็นภาษาจีนชัดเจน น้ำเสียงไม่ได้ดุดันแต่ทรงอำนาจเกินจะละสายตาได้ มีนากลืนน้ำลายก่อนตอบด้วยเสียงสั่นเล็กน้อย ดิฉันชื่อมีนาค่ะ รอบข้างยังคงนิ่งเงียบ พนักงานเสิร์ฟอีกคนยืนนิ่งอยู่ข้างกำแพง แขกบางคนเริ่มมองหน้ากันเหมือนไม่แน่ใจว่าควรทำอย่างไรต่อ มหาเศรษฐีมองเธออยู่นาน จากนั้นเขายกแก้วไวน์ขึ้น หมุนแก้วช้าๆให้ไวน์แดงสะท้อนแสงไฟในห้อง แล้วพูดด้วยรอยยิ้มบางๆ เธอรู้ไหมว่าฉันไม่ชอบให้ใครออกเสียงชื่อฉันผิด เสียงของเขาเรียบเฉยแต่มีแรงกดดันบางอย่างแผ่ออกมา มีนาก้มศีรษะต่ำลง ดิฉันตั้งใจฟังค่ะดิฉันอยากพูดให้ถูกต้อง เขายิ้มอีกครั้ง และเธอทำได้ถูกต้องทุกเสียง ประโยคนั้นเรียบง่ายแต่ทำให้หัวใจเธอสั่นแรง เสียงปรบมือเบาๆดังขึ้นจากอีกฟากโต๊ะ บางคนหัวเราะอย่างโล่งใจ บรรยากาศค่อยๆคลายความตึงเครียด แต่สายตาของชายคนนั้นยังไม่ละไป เขามองเธอเหมือนกำลังค้นหาอะไรบางอย่าง เหมือนเธอเป็นคนที่เขาเคยรู้จักมาก่อน หรือบางทีเคยได้ยินชื่อ เธอเรียนภาษาจีนที่ไหน เขาถาม มีนาเงียบไปชั่วครู่ เธอจำได้ถึงห้องแคบๆที่หลังอพาร์ตเมนต์ ที่เธอเปิดคอมพิวเตอร์เก่าดูคลิปสอนภาษาจีนทุกคืน เสียงครูจีนในวิดีโอยังดังก้องในหัว ดิฉันเรียนเองค่ะจากอินเทอร์เน็ต เขายิ้มบางๆ แปลว่าเธอเข้าใจคำที่เราคุยกันทั้งหมดใช่ไหมตอนเมื่อครู่ คำถามนั้นทำให้หัวใจเธอเต้นแรงอีกครั้ง ในหัวเธอฉายซ้ำบทสนทนาเมื่อครู่ คำพูดของชายในชุดสูทเทาที่หัวเราะเยาะ คำพูดที่เธอแสร้งทำเป็นไม่ได้ยิน มีนาเงยหน้าขึ้นช้าๆ ดิฉันแค่ได้ยินค่ะไม่ได้ตั้งใจฟัง เสียงหัวเราะเบาๆดังขึ้นจากปลายโต๊ะ แต่ชายสูงวัยกลับไม่หัวเราะ เขายังคงจ้องตาเธอ ฉันชอบคนที่เข้าใจแต่ไม่พูดมาก เขากล่าว แล้วเขาวางแก้วไวน์ลงบนโต๊ะ แต่ครั้งต่อไปถ้ามีใครพูดอะไรไม่เหมาะเธอบอกฉันได้ มีนาขมวดคิ้วเล็กน้อย เขายิ้มจางๆ ฉันไม่ชอบให้คนดีถูกมองข้าม เสียงกระซิบดังเบาๆรอบโต๊ะ ไม่มีใครกล้าเอ่ยคำ มีนาโค้งศีรษะขอบคุณด้วยน้ำเสียงสั่น ขอบคุณค่ะคุณหลิว เขายกมือเบาๆเป็นสัญญาณให้เธอกลับไปทำงาน แต่ในขณะที่เธอก้าวถอยหลัง เสียงของเขาก็ดังขึ้นอีกครั้ง มีนา เธอมีนามสกุลว่าอะไร เธอหยุด มือที่ถือถาดแน่นขึ้น คำถามนั้นดูธรรมดาแต่ในใจกลับเต้นแรงอย่างประหลาด เธอสูดหายใจเข้าก่อนตอบเบาๆ ดิฉันไม่มีนามสกุลจีนค่ะแม่ดิฉันเคยอยู่ที่กวางโจวแต่กลับเมืองไทยตอนยังเด็ก ทันใดนั้นรอยยิ้มของชายสูงวัยเลือนหาย สายตาเขาเปลี่ยนไป เหมือนบางอย่างในความทรงจำสะกิดขึ้นมา แม่ของเธอชื่ออะไร เสียงของเขาแผ่วลง แต่หนักแน่นพอจะทำให้ห้องทั้งห้องเงียบอีกครั้ง มีนาก้มหน้า เธอไม่รู้ว่าทำไมคำถามนี้ทำให้มือเธอสั่น แม่ดิฉันชื่อหลินเหมยหัวค่ะ เสียงช้อนในมือแขกคนหนึ่งตกกระทบโต๊ะ มีนาเงยหน้าขึ้น เห็นชายสูงวัยยืนนิ่ง ดวงตาเขาเบิกกว้าง เหมือนเธอเพิ่งพูดคำที่เขาไม่คิดว่าจะได้ยินอีกในชีวิต เธอไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น แต่เขาก้าวเข้ามาใกล้อีกครั้ง หลินเหมยหัว เธอพูดว่าเหมยหัว มีนาพยักหน้า เธอยังไม่เข้าใจเหตุผลของความสั่นไหวในเสียงเขา ชายคนนั้นยกมือขึ้นแตะแก้วไวน์แต่ไม่ได้ดื่ม เขามองเธออยู่นานเหมือนเวลาทั้งหมดหยุดนิ่ง ในแววตาเขามีทั้งความแปลกใจความเจ็บปวดและบางสิ่งที่เธอไม่เข้าใจ แขกคนอื่นเริ่มกระซิบถามกันเบาๆ แต่ไม่มีใครกล้าเอ่ยคำถามออกมาดังๆ แม่ของเธอ เขาเริ่มพูดช้าๆ เธอแน่ใจหรือว่าชื่อเหมยหัว ข้าดิฉันมีรูปของแม่อยู่ที่ห้องพัก ชายสูงวัยหลับตา ราวกับพยายามยับยั้งบางอย่างในใจ มือของเขาสั่นเล็กน้อยก่อนวางแก้วไวน์ลงอย่างเงียบงัน หลินเหมยหัว เขาพึมพำอีกครั้ง เธอเคยอยู่กับฉันที่ปักกิ่งเมื่อ30 ปีก่อน มีนาชะงัก เสียงพูดคุยรอบโต๊ะหายไปทันที ทุกคนหันมองทั้งงงงวยทั้งตกใจ เธอพยายามจะพูดแต่ไม่มีเสียงออกจากปาก ชายคนนั้นมองเธอด้วยสายตาที่อบอุ่นขึ้น แม่ของเธอเคยทำงานที่บ้านของฉัน เธอเป็นคนซื่อสัตย์และใจดีที่สุดคนหนึ่ง มีนาเริ่มรู้สึกเหมือนหัวใจถูกบีบ ภาพแม่ในความทรงจำผุดขึ้น หญิงที่เคยเล่าเรื่องเมืองจีนด้วยน้ำเสียงเศร้าๆ ที่บอกเพียงว่าบางสิ่งที่นั่นฉันอยากลืมแต่ก็ลืมไม่ลง ชายคนนั้นหันไปทางผู้ช่วย เอาไว้เก็บไว้ก่อนฉันจะคุยกับเด็กคนนี้สักครู่ พนักงานคนอื่นมองหน้ากันอย่างลังเล แต่ไม่มีใครขัด เขาหันกลับมาหาเธออีกครั้ง เธอมีรูปของแม่ใช่ไหม ข้าอยู่ที่ล็อกเกอร์หลังร้าน เขายิ้มบางๆ ตอนนี้ไม่ต้องไปเอาแต่พรุ่งนี้ฉันอยากเห็น มีนาไม่รู้ว่าควรตอบอย่างไร เธอเพียงพยักหน้าเบาๆในอกของเธอมีทั้งความกลัวและความอบอุ่นแปลกประหลาด ชายคนนั้นยืนเงียบไปครู่หนึ่ง ก่อนจะพูดด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน เธอรู้ไหมว่าทำไมฉันถึงมาที่นี่คืนนี้ มีนาส่ายหน้า เพราะวันนี้เป็นวันเกิดของแม่ฉันและฉันตั้งใจจะดื่มให้ผู้หญิงคนหนึ่งที่ฉันเคยทำผิดพลาดในอดีต เธอไม่แน่ใจว่าทำไมคำพูดนั้นถึงทำให้หัวใจเธอร่วงวูบ เขามองเธออีกครั้งดวงตาสั่นไหว และตอนนี้ฉันไม่แน่ใจว่าโชคชะตากำลังพยายามจะให้ฉันแก้ไขบางอย่างหรือไม่ มีนาไม่กล้าพูดอะไร เพราะเธอรู้ดีว่า บางครั้งความเงียบก็พูดได้มากกว่าคำใดในโลก เธอก้มศีรษะแล้วถอยออกมาช้าๆ ทุกก้าวเหมือนเดินอยู่บนอากาศ หัวใจเธอเต้นแรงจนแทบได้ยิน ขณะที่เธอเดินกลับไปยังห้องครัว เสียงในห้องอาหารค่อยๆกลับมา แต่ในใจเธอยังมีเพียงประโยคเดียวที่วนซ้ำ แม่ของเธอเคยอยู่กับฉันที่ปักกิ่ง และเธอรู้ว่า คืนนั้นคือจุดเริ่มต้นของบางสิ่งที่กำลังจะเปลี่ยนชีวิตเธอไปตลอดกาล ภายในห้องครัวเสียงหม้อกระทบกันดังแผ่วๆ กลิ่นซอสและเนยผสมกันจนอบอวล แต่มีนาไม่รู้สึกถึงกลิ่นเหล่านั้นอีกแล้ว หัวใจของเธอยังติดอยู่ในห้องอาหารใหญ่ข้างนอก เธอยืนพิงกำแพงเย็นๆ มือกำผ้ากันเปื้อนแน่น ในหัววนซ้ำภาพชายชราในชุดสูท คำพูดของเขายังคงดังอยู่ในใจ แม่ของเธอเคยอยู่กับฉันที่ปักกิ่ง เธอพยายามหายใจให้ปกติ แต่ยิ่งคิดก็ยิ่งสับสน แม่ไม่เคยพูดถึงใครชื่อหลิวเลย มีเพียงคำเตือนสั้นๆก่อนแม่จากไป อย่ากลับไปหาคนที่พูดเพราะแต่ทำให้เราเจ็บ เสียงเรียกชื่อของเธอดังขึ้นจากหัวหน้าเชฟ มีนา โต๊ะเก้าต้องการของหวานเพิ่มไปช่วยเสิร์ฟ เธอสะดุ้งรีบตั้งสติ ค่ะเชฟ เธอยกจานของหวานออกไป ขาทั้งสองข้างยังสั่นเล็กน้อย แต่เมื่อผลักประตูกลับเข้าไปในห้องอาหาร เธอพบว่าสายตาหลายคู่ยังมองมาที่เธอ มหาเศรษฐีหลิวยังนั่งอยู่ที่เดิม แต่คราวนี้เขาไม่ได้พูดกับใคร เขาเพียงมองไปที่แก้วไวน์ของตัวเอง นิ้วแตะขอบแก้วเบาๆเหมือนคิดอะไรบางอย่าง มีนาวางจานอย่างเงียบที่สุด หวังจะไม่รบกวนใคร แต่ทันทีที่เธอกำลังจะหมุนตัวกลับ เสียงของเขาก็ดังขึ้นอีกครั้ง มีนา แค่ชื่อเดียวแต่ทุกเสียงรอบข้างหยุดนิ่ง เธอหันกลับช้าๆ ค่ะคุณหลิว ฉันอยากให้เธอมานั่งสักครู่ เสียงของเขาอ่อนโยนแต่หนักแน่นเกินจะปฏิเสธ เธอมองหัวหน้าผู้จัดการร้านที่ยืนอยู่มุมห้อง เขาพยักหน้าเบาๆเป็นสัญญาณอนุญาต เธอนั่งลงตรงเก้าอี้ฝั่งตรงข้าม มือยังวางบนตักอย่างเกรง เขามองเธอนิ่งๆก่อนพูด ตอนเธอพูดชื่อแม่ของเธอฉันแทบไม่เชื่อหูตัวเอง มีนาก้มหน้า แม่จากไปตอนดิฉันอายุ14ค่ะดิฉันจำได้แค่ไม่กี่อย่างเกี่ยวกับจีน เขาพยักหน้าเบาๆเมยหัวเป็นคนใจดีมากเธอเคยช่วยชีวิตลูกสาวฉันไว้ตอนเด็กๆคำว่าลูกสาวทำให้มีนาเงยหน้าขึ้น แววตาเธอเต็มไปด้วยคำถาม ลูกสาวของคุณตอนนี้อยู่ที่ไหนคะ เขานิ่งไปครู่หนึ่ง แสงไฟสะท้อนในดวงตาที่เริ่มชื้น เธอเสียไปเมื่อ10 ปีก่อนรถชนกลางหิมะที่ปักกิ่ง เสียงของเขาเบาเหมือนลมหายใจ ตั้งแต่นั้นมาฉันไม่กลับจีนอีกเลย มีนาเงียบ ความเศร้าของเขาเหมือนกระจายทั่วห้อง แขกบางคนเบือนหน้ามองออกไปนอกหน้าต่าง คนอื่นๆไม่กล้าออกเสียงใดๆ เขาหันกลับมามองเธออีกครั้ง แม่ของเธอเคยพูดกับฉันเสมอว่าทุกภาษาคือสะพานของหัวใจ ฉันไม่เข้าใจตอนนั้นแต่คืนนี้ฉันเข้าใจแล้ว มีนารู้สึกเหมือนโลกหยุดหมุน เธอจำได้ว่าแม่เคยพูดประโยคคล้ายกันแทบทุกคืน ถ้าหนูอยากให้ใครเข้าใจหนูจริงๆหนูต้องพูดภาษาของหัวใจไม่ใช่แค่คำพูด เขาหยิบซองเอกสารเล็กๆออกมาจากกระเป๋า ฉันตั้งใจจะบริจาคให้โรงเรียนที่จีน แต่ตอนนี้ฉันอยากเปลี่ยนแผน เขาวางซองนั้นบนโต๊ะตรงหน้าเธอ เธออยากเรียนภาษาจีนให้เก่งขึ้นใช่ไหม เธอมองซองนั้น มือเธอสั่นไม่กล้าแตะ ข้าแต่ดิฉันไม่มีเวลาและเงินพอ เขายิ้มอ่อน ตอนนี้เธอมีแล้ว มีนาส่ายหน้าเบาๆ ดิฉันรับไม่ได้ค่ามันมากเกินไป มันไม่ใช่ของขวัญ เขาตอบ มันคือคำขอบคุณจากฉันถึงแม่ของเธอ เสียงของเขาสั่นเล็กน้อย เธอรู้ว่าความรู้สึกนั้นจริงใจ เธอรู้สึกเหมือนมีบางสิ่งในใจถูกปลดออก ความกลัวความเหนื่อยความไม่มั่นใจที่สะสมมานานหลายปีค่อยๆละลาย เธอพยักหน้าเบาๆ ดิฉันจะไม่ทำให้คุณผิดหวังค่ะ เขายิ้ม ฉันไม่กลัวเรื่องนั้นเลยมีนา เขาลุกขึ้นยืน เสียงปรบมือดังขึ้นอีกครั้งจากรอบโต๊ะ แต่คราวนี้ไม่ใช่เสียงปรบมือของการชมเชย มันคือเสียงแห่งความเคารพ มีนาก้มศีรษะ น้ำตาไหลเงียบๆบนแก้ม เธอไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะความตื้นตันหรือเพราะเธอรู้สึกถึงแม่อยู่ตรงนั้น หลังจากแขกทุกคนกลับออกไป มีนาช่วยพนักงานเก็บโต๊ะตามปกติ แต่ใจของเธอไม่ปกติอีกต่อไป เธอรู้ว่าชีวิตหลังจากคืนนี้จะไม่เหมือนเดิม เธอกลับมาที่ห้องพักเล็กๆหลังร้าน เปิดกล่องไม้เก่าที่แม่ทิ้งไว้ ข้างในมีรูปถ่ายเก่าๆที่ซีดจาง ในรูปนั้นแม่ยืนอยู่ข้างหญิงสาวตัวเล็กในชุดจีนสีฟ้า ข้างหลังคือบ้านหลังใหญ่ที่มีป้ายทองคำเขียนว่า หลิว มือของเธอสั่นเมื่อพลิกดูด้านหลังภาพ มีข้อความเขียนด้วยลายมือจีนจางๆ แด่คนที่ช่วยชีวิตลูกของฉันหลิวเจิ้นหัว เธอมองชื่อในภาพ ชื่อเดียวกับชายที่นั่งอยู่ในห้องอาหารคืนนั้น หัวใจของเธอเต้นแรง ความจริงทั้งหมดเริ่มปรากฏ แม่ของเธอไม่ได้จากเมืองจีนนั้นเพราะความเจ็บปวดเพียงอย่างเดียว แต่เพราะความลับที่เธอเลือกจะเก็บไว้เพื่อปกป้องใครบางคน มีนานั่งนิ่งอยู่บนเตียง แสงไฟสลัวลอดเข้ามาจากหน้าต่าง เธอหยิบรูปขึ้นมาดูอีกครั้ง แล้วพูดกับตัวเองเบาๆ แม่หนูเจอเขาแล้ว เธอไม่รู้ว่าชะตากำลังพาเธอไปที่ใด แต่เธอรู้ว่าเสียงที่เธอพูดออกไปในภาษาจีนในคืนนั้น ไม่ได้เปลี่ยนแค่ความคิดของคนรวยโต๊ะหนึ่ง แต่มันเปลี่ยนทั้งชีวิตของเธอ วันต่อมา เมื่อเธอกลับมาที่ร้าน บนโต๊ะเดียวกันมีซองจดหมายรออยู่ ไม่มีชื่อผู้ส่ง มีเพียงตัวอักษรจีนเขียนไว้ว่า For your mother S Smile ภายในซองคือบัตรเครื่องบินไปปักกิ่ง และจดหมายสั้นๆว่า ไปดูที่ที่เธอเกิดแล้วเธอจะเข้าใจทุกอย่าง มีนาจับจดหมายนั้นไว้แน่น หัวใจเธอสั่นเหมือนเมื่อคืนอีกครั้ง ครั้งนี้ไม่ใช่เพราะความกลัว แต่เพราะบางสิ่งที่ใกล้เคียงกับคำว่า โชคชะตา เธอเงยหน้ามองเพดาน สูดลมหายใจลึกๆ แสงแดดยามเช้าส่องผ่านกระจกเข้ามา เหมือนจะบอกว่าบางเรื่องไม่ได้เกิดขึ้นเพราะบังเอิญ และมีนารู้ว่า การออกเสียงชื่อของใครบางคนอย่างถูกต้อง อาจเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของการค้นพบความจริงในหัวใจของตัวเอง สนามบินปักกิ่งในเช้าวันนั้นปกคลุมด้วยหมอกจางๆ มีนาลากกระเป๋าใบเล็กไปตามทางเดินยาว เสียงประกาศภาษาจีนดังสลับกับภาษาอังกฤษ แต่คราวนี้เธอฟังเข้าใจทุกคำ หัวใจเธอเต้นแรงเมื่อก้าวออกมาจากอาคารผู้โดยสาร อากาศเย็นแต่ผิวหน้ากลิ่นลมหนาวจากเหนือเมืองปลุกความทรงจำของแม่ให้ตื่นขึ้น เธอตามที่อยู่ในจดหมายมาถึงบ้านเก่าหลังหนึ่งในย่านเงียบ ประตูไม้สีเข้มยังเหมือนในรูปถ่าย บนป้ายเหนือประตูยังมีอักษรทองคำคำเดิม หลิว หญิงวัยกลางคนเปิดประตูให้ ใบหน้ายิ้มอ่อนโยน คุณคือมีนาใช่ไหมคะ มีนาพยักหน้า คุณหลิวฝากบอกว่าถ้าคุณมาให้ฉันพาไปที่สวนหลังบ้าน เธอเดินตามไป สวนเล็กๆเงียบสงบมีดอกเหมยบานสีขาวเรียงราย กลางสวนมีศาลาไม้ บนโต๊ะมีกรอบรูปหนึ่งวางอยู่ เป็นภาพของหญิงสาวคนเดียวกับในรูปที่แม่เคยเก็บไว้ลูกสาวของคุณหลิว ข้างๆรูปนั้นมีจดหมายวางอยู่หนึ่งฉบับ ชื่อบนซองคือ มีนา มือเธอสั่นเมื่อเปิดออก กระดาษข้างในมีกลิ่นไวน์จางๆ ข้อความเขียนด้วยลายมือที่เธอจำได้ทันที มีนา เมื่อเธออ่านจดหมายฉบับนี้ฉันอาจไม่ได้อยู่ตรงนั้นแล้ว แต่ฉันอยากให้เธอรู้ว่า แม่ของเธอไม่ได้จากไปอย่างโดดเดี่ยว เธอจากไปพร้อมคำอภัยที่ฉันไม่เคยกล้าขอ ตอนนั้นฉันเป็นคนอ่อนแอฉันปล่อยให้คนที่รักจากไปเพราะกลัวคำว่าผิดพลาด เมยหัวจากไปพร้อมลูกในท้อง และวันนี้ฉันรู้แล้วว่าลูกคนนั้นคือเธอ ฉันไม่รู้จะชดใช้ยังไง แต่ถ้าเธอให้อภัยฉันอยากให้เธอรู้ว่าบ้านหลังนี้คือบ้านของเธอเสมอ มีนาหยุดอ่านตรงนั้น น้ำตาไหลเงียบๆบนแก้ม เธอมองภาพดอกเหมยในสวน ดอกไม้ที่แม่เคยบอกว่าจะบานแม้ในวันที่หนาวที่สุด เธอคุกเข่าลงวางจดหมายไว้ข้างกรอบรูป หลับตาสูดลมหายใจลึกๆ ลมหนาวพัดเบาๆ เหมือนใครบางคนกำลังแตะไหล่เธออย่างอ่อนโยน เธอพูดเบาๆเป็นภาษาจีน แม่หนูให้อภัยค่ะ แสงแดดลอดผ่านหมอกเข้ามา ส่องกระทบกรอบรูปจนแสงสะท้อนวาบ ราวกับคำตอบที่รอมาเนิ่นนานได้ถูกส่งกลับมา มีนามองท้องฟ้าที่เริ่มสว่างขึ้น เธอยิ้มทั้งน้ำตา หัวใจเธอสงบเป็นครั้งแรกในรอบหลายปี เธอรู้ว่าเรื่องราวของแม่ ของมหาเศรษฐีหลิว และของเธอเอง ได้ถูกผูกไว้ด้วยภาษาที่เกินคำพูดใดๆ ภาษาของหัวใจ และเมื่อเสียงนกในสวนเริ่มร้อง มีนาก็เดินออกจากบ้านหลังนั้น ด้วยความรู้สึกที่เบาเหมือนลมหายใจ คืนนี้เมื่อเธอกลับถึงร้านอาหารในนิวยอร์ก เธอจะยังคงสวมผ้ากันเปื้อนสีขาวเหมือนเดิม แต่เธอจะไม่ใช่เงาในห้องอาหารอีกต่อไป เพราะตอนนี้ เธอเข้าใจแล้วว่า แม้คนธรรมดาเพียงคนเดียว ก็สามารถพูดสิ่งที่เปลี่ยนโชคชะตาทั้งชีวิตได้ เพียงแค่พูดด้วยความจริงจากใจ จบอย่างสงบแต่อบอุ่นในแสงแห่งการให้อภัย